สวัสดีครับ วันนี้มาชมรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดท้ายน้ำนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อชุ่มเป็นคนสร้างนะครับ จุดสังเกตของหลวงพ่อชุ่มองค์นี้จะมีลักษณะนี่ครับ จะเป็นการต่อโค้ด จะต่อโค้ดชอช้างนะครับนี่จะต่อโค้ดชอช้าง ถ้าไม่มีการต่อโค้ดผมกลัวว่าในสมัยนั้นนะผมคิดว่าน่าจะเกิดการสับสนนะฮะก็เลยตอกเป็นชอช้างเอาไว้ว่าใครเป็นคนสร้างรุ่นไหนอะไรเป็นไงแบบนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อชุ่มองค์นี้เป็นพระหล่อโบราณนะครับ เป็นพระหล่อโบราณ เนื้อมีโลหะเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ เป็นพระที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของวัดไทยน้ำของหลวงพ่อเงินที่สร้างนะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาทถึง 35,000 บาทนะครับ อยู่ที่ความสวยนะ แต่ถ้าเป็นพระไม่มีโค้ดราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาทถึง 20,000 บาทนะครับ แต่ถ้ามีโค้ดเนี่ยราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไปถึง 35,000 บาทนะครับ นี่ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ ส่งรูปมาตามรายละเอียดในคลิปนี้ได้เลยนะครับ